สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผม Gamegakgak นะครับไม่ตายเปล่า สิบคนเยอะชิบหาย สวัสดีแล้วกัน เชื่อแม่งยิงเลย ของตก ลืมเอาที่ ที พี มา เงินครับเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ครับ เฮ้ยรถถัง เซ็ต report แน่ๆเอาวะ งั้นเกาะสามบาทปะวะ ขี่รถไปดูสักหน่อยเฮ้ยไอไอตก ไอ้เชี่ยเห็นไหม จริงหัวกูแตกปะวะ ยังไม่เห็นเว้ย ใคร add เพื่อนวะ เฮ้ยมันมีเพื่อนอีกคนนึงนะฮะซึ่ง แล้วนายสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
มาคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่
เราขับรถไปหานายได้ไหมอะ
มามาเลยมาเลย
ได้เลยซึ่ง มันไม่ได้มีคนเดียวครับมันมีคนนึงครับ ขับรถไปหานายนะ เฮ้ยใครนายแล้วคนนั้นใครอะเอาเขาตี้ดิ
อ๋อเพื่อนเราเพื่อนเรามาเลย
เอาเขาตี้ดิ
ต้องเข้าด้วยเหรอ
เออแต่นายฆ่าเราตาย
โอเคเข้าตี
โอ้ยเชี่ยเยอะสัตว์ คือรถเปล่า
นายนายลงรถหน่อยดิ
โอ้แล้วยิงรถทำไมเนี่ย โอ้ เชี่ยเยอะสัตว์ เพื่อนนายชัวร์เลยนะแม่งจะฆ่าเราแล้วนะ ออกตีแม่งเฮ้ยเรารู้ว่านายจะดักฆ่าเรา ฮัลโหล เฮ้ยใครวะนะ
นายขึ้นรถได้ดินายขึ้นรถหน่อย
มามามาอุ้ยเฮียรถจะระเบิดเฮ้ยเฮ้ย อู้ โอ้ยเฮียยึดเซิร์ฟเลยนี่หว่า ไอ้สัสทำไมกูต้องเจออะไรอย่างเงี้ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ